สวัสดีค่ะปันสุข Channel มาแล้วค่ะ เจอกันรอบดึกๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีเอมมี่มาฝาก 4-5 ผืนนะคะ รอบนี้ ผืนแรกเปิดงานสวยๆค่ะ ตัวนี้เป็นเครือสมอนะคะ มัดด้วยลายเกล็ดเต่าค่ะ เชิงบนล่างเป็นสีแดงนะคะ งานสวยๆมีเจือนข้างหน้า ผืนนี้2ตะกอนะคะ แต่ว่างานเป็นไหมบ้าน เนื้อก็โอเคค่ะ ถือว่าใช้ได้ กำลังสวยเลย ใครชอบสีนี้รับได้นะคะ เครือสมอสวยๆค่ะ มีมาผืนเดียวค่ะ ใครชอบนะคะ สวยๆรับได้ค่ะ 2,200 บาทค่ะผืนนี้ ลายเกล็ดเต่านะคะ ผืนที่2ค่ะมันมีลายสาเกตนะคะ งานจริงเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ สีฟ้าเทาค่ะ ลายสาเกตเป็นลายมงคลของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มัดด้วย5ลายรวมกันมีแต่ลายมงคลทั้งนั้นเลย ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสอบถามได้ค่ะ มีมาผืนเดียวนะคะ กว้าง1เมตรยาว2เมตรค่ะ เป็นงานสีตะกอค่ะ ผืนนี้เปิดราคาให้ที่ 2,200 บาทค่ะ สีฟ้าเทานะคะ ผืนที่3ค่ะ เป็นโฮประยุกต์ค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามได้ค่ะ สีเม็ดมะขามนะคะ ผืนที่4ค่ะ ลันโยธมค่ะ งานผืนหลังๆเนี้ยเป็นงานที่มัดละเอียดมากๆเลย ผืนนี้ก็แหวนเพชรมัดละเอียดเหมือนกัน3ตะกอนะคะ กว้าง1เมตรยาว2เมตรค่ะ สอบถามได้ค่ะ